ขอโทษนะครับ
กับข้าวทุกคนทำเพิ่มเตรียมเพิ่มทุกคนเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเราขาดแค่ข้าว เสิร์ฟต่อไม่ได้
ซีตรองคุณเริ่มให้ข้าวแขกของเราไม่เท่ากันแล้วนะ
ครับขอโทษ
แล้วนี่ยังไง
หมดแล้วครับ ข้าวหมดรอสักครู่นะครับ
ทีมสีน้ำเงิน หยุดเสิร์ฟเดี๋ยวนี้
ห้ามเสิร์ฟ ช็อกเลยจ้า
ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วคุณลงไปเสิร์ฟเขาเองข้างล่าง
ครับเชฟ
ครับเชฟ
เร็ว
เชฟขออภัยด้วยค่ะ
ก็รู้สึกหน้าชาเลยรู้สึกว่าเราทำให้คนที่แบบมารอกินหิวหิวต้องมารอรู้สึกผิดนะ
เสียเปรียบทีมสีแดงอะค่ะเพราะว่าทีมสีแดงเขาก็ต่อเนื่องแล้วค่อนข้างที่จะครบ
เชิญทุกคนลงไปนั่งชิมของสีแดงก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูลงไปเสิร์ฟให้นะคะ
แล้วเอาไปเสิร์ฟแขกข้างล่างที่โต๊ะเลย
ครับครับต้องขอโทษด้วยครับ
ตอนนี้มีอะไรพอ
มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วถ้าเรามัวแต่ไปเครียดแล้วไม่แก้มันไม่เกิดอะไรขึ้น
ข้าวผมดูเองกับข้าวตอนนั้นคือทุกคนทำเพิ่มทุกคนมีที่สต็อกไว้เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว เราขาดแค่ข้าว
โอ้ยนี่จ้า สีน้ำเงินโดนสั่งหยุดเสิร์ฟหัวเราะยิ้มย้อเขาเนี่ยข้าวเรามันก็ใกล้จะหมดเหมือนกันนะ
ยังไงต่อเนี่ย ไม่ทันแล้ว
ถ้างั้นต้องเป็นกลับก่อนให้กลับเขาไปก่อน เฮ้ยข้าวหมดเร็วยังวะ มัน3 หม้อเลยนะครับ
ข้าวเบลกำลังทำให้อยู่กรอช
กิ๊ก ข้าวหมดใช่ไหม
ค่ะเชฟ
สีแดงหยุดเสิร์ฟ
มันผิดหวังอ่ะหันไปนับถ้วยที่เหลือประมาณน่าจะ30 กว่าที่ได้มั้ง
จบแล้วว่าจะเอาอะไรไปเสิร์ฟ
แขกทุกคนนะคะขอเชิญไปนั่งรอค่ะเดี๋ยวให้พวกนี้ตามลงไปเสิร์ฟข้างล่าง
โทษด้วยนะคะขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษนะขอโทษนะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟนะครับ
เอ้ยถ้าแกงป่าน้ำไม่พอตอนนี้มีเวลารอข้าวอ่ะทำเพิ่มไหม
เดี๋ยวทำน้ำแกงป่าดีกว่า
คือเบลกำลังหุงข้าวแบบเช็ดน้ำแล้วคือมันยังเป็นข้าวสารยังไม่อืดเลยอ่ะรู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ไม่ทัน
ทำพริกแกงใช่ไหม
ปลาด้วย
แกง
มีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆที่จะเสิร์ฟไม่ทัน
เวลาพวกผมมาถึงละ
และตอนนี้ปัญหาสำคัญที่ทั้งสองทีมต้องเร่งแก้ไขคือการเพิ่มปริมาณอาหารให้เพียงพอกับคนชิมที่เหลืออยู่ซึ่งพวกเขาต้องทำให้ทันกับเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเพราะนี่คือทางเดียวที่จะเรียกคะแนนที่เสียไปกลับคืนมา
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ ตักด้านนนได้แอนไม่ตักข้าวหน่อยแอน
เรามาวัดกันว่าข้าวจะสุกไหม
Haley Konya H Group.